เวลาแต่งหน้าก็เลยแบบเออเราไม่อยากติดตาสองชั้นแล้วเพราะมันดูแบบดูปลอมดูแบบปลอมไปติดยากด้วยก็เลยแบบเออตัดสินใจมาทำดีกว่า ตอนแรกก็ระระแวงอยู่เหมือนกันนะคะว่ามันจะดีไหมแต่พอทำออกมาถ้าทำแล้วสวยก็ทำเถอะพี่ <laughs> มันดีขึ้นเยอะค่ะเชื่อหนู <laughs> ดูตาหวานขึ้นนะพี่ตาดูโตขึ้นมาหน่อย ปกติแบบตาตีมาก <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อชลดานะคะ วันนี้มาทำตาสองชั้นนะคะ ที่คลินิกธีรพรนะคะ อายุตอนนี้ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ยังไม่เคยทำอะไรเลย ยังไม่เคยฉีกอะไรก็ไม่เคยเลยกลัวอยู่เหมือนกัน <laughs> อันนี้ครั้งแรกเลย ก็ขายเป็นคนขายของออนไลน์ด้วยอะค่ะ ไลฟ์แบบไลฟ์สดแบบเห็นหน้า เวลาแต่งหน้าก็เลยแบบเออเราไม่อยากติดตาสองชั้นแล้วเพราะมันดูแบบดูปลอม ดูแบบปลอมไปติดยากด้วยก็เลยแบบเออตัดสินใจมาทำดีกว่า
ตา ตาประมาณนี้เนาะ เนาะ ใหญ่มากเดี๋ยวดูแก่เนาะเราอยู่เดียวเองเนาะเอาให้มันเอาให้มันมีชั้นๆหน่อยเนาะอืมหลับตา ลืมตาครับ เนาะแค่นี้ก็พอเนาะตรงนี้ตุยตุยไขมันเราออกเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมีมี่นะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปี มาทำตาสองชั้นที่นี่ค่ะ
ทำไปกี่
ของหนูประมาณ สอง เดือนได้ค่ะ ปัญหาตอนแรกของหนูที่มาทำก็คือชั้นตาฝั่งหนึ่งอะค่ะ มันไขมันชั้นตาเยอะ แล้วมันตกลงมา เวลายิ้มหรืออะไรเงี้ย ตรงนี้มันจะปูดๆเป็นลูกใหญ่ๆนิดนึง เวลาถ่ายจากด้านข้างมันจะเห็นเลยว่าแบบ เออ ตรงนี้เราน่าเกลียดมากเลยนะ มันปูด มันบวม ก็เลยตัดสินใจมาทำเลย <laughs> ข้างนึงมันยังพอเห็นสองชั้นยังไง อีกข้างนึงแบบตกลงมาเลย ก็จะดูแบบตาเหมือนไม่เท่ากัน ปกติอะเมื่อก่อนเป็นคนชอบถ่ายรูปมาก แล้วสักพักมันเหมือนแบบ ไขมันมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วหนังตามันตกลงด้วยอะค่ะ ก็เลยแบบเลิกถ่ายรูปไปช่วงหนึ่งเลย
แล้วตอนแรกเรารู้จักธีรพรคลินิกได้ยังไง
ตอนแรกหนูพิมพ์ใน Facebook แหละว่าทำตาสองชั้น แล้วมันก็จะสักพักเราก็ดูหลายๆเพจ สักพักมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลย เวลาเลื่อนฟีดไปปกติอะค่ะ เจอที่เนี่ยมีพี่คนนึงเห็นเขาลงรีวิวที่เนี่ยแหละ แล้วชั้นตาเขาสวยมากเลยแบบดูแบบไม่ใหญ่ไปดูพอดีแผลไม่เวอร์วังอลังการแผลเล็กอะค่ะ ก็เลยแบบเออมาทำที่นี่ดีกว่า แรงบันดาลใจอย่างหนึ่งพี่สาวไปทำมาพอดี ก็เลยแบบเฮ้ยเออว่ะมันสวยดีก็เลย มาทำเลย
ได้เปรียบเทียบกับที่อื่นไหม
หนูลองถามที่อื่นเหมือนกันค่ะ ก็แผลเขารู้สึกว่าเขาจะเป็นเย็บยาวมันจะดูแบบหายช้ากว่า หนูแบบอยากหายเร็วๆก็เลยมาที่นี่เลย
ศึกษานานไหม
ของหนูก็ประมาณเดือนเดือนเดียวเอง <laughs> ถ้าดูเยอะมันจะลังเลไงพี่
นานเลย อ๋อทำเสร็จเนี่ยเป็นยังไงบ้างแบบ
<laughs> ตอนทำเสร็จไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรเลยค่ะ มันมันแค่รู้สึกตึงๆอะค่ะ
แต่ก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยค่ะ เจ็บแค่อย่างเดียวตอนฉีดยาเข้าที่แขน
อ๋อ
<laughs> อย่างอื่นไม่เจ็บเลย
เพื่อนรอบข้างคนอื่นทักยังไงบ้าง
เขาบอกว่าเขาก็ถามว่าไปทำที่ไหนมาชั้นตามันเออสวย แผลไม่ดูแบบ แผลไม่ดูใหญ่ไม่ดูแบบเวอร์อะไรเงี้ยค่ะ ดูแบบธรรมชาติ
แล้ว
มันก็ดูหน้าหวานขึ้นถ้าดูจากรูปตอนแรกที่ถ่ายที่เนี่ยค่ะ
อืม
หน้าตอนนั้นดุมากเลยเวลาชั้นตาตก อันนี้เขาบอกตาหวานขึ้นกันส่วนมากค่ะ
แล้วรู้เทคนิคของที่นี่ใช่ไหม
กรีดสั้น แผลเล็ก
อ่า
ไม่บวม <laughs> ที่หนูรู้มาก็คือกรีดยาวที่หนูศึกษามานะ
อ๋อ
กรีดยาวแผลต่ำๆที่หนูถามเขามาก็ประมาณเกือบปีไม่ก็หกเดือนขั้นต่ำถึงจะแบบแผลหายชัดแล้วแผลมันจะชัดกว่าแผลสั้นนะคะ พอที่ดูดูรีวิวมาแล้วก็เห็นที่เพื่อนทำเพื่อนทำมาประมาณปีกว่าแล้ว แผลยาวดูยังแบบเส้นมันยังดูชัดเจนอยู่อะค่ะ อันนี้มันดูแบบ ไม่แบบเราดูออกว่าแบบไม่ค่อยเห็นอะ
มันเป็นศัลยกรรมครั้งแรกของเรา
ใช่ค่ะ ฉีกหนูก็ไม่เคย มีแค่แบบจัดฟันเนี่ยแหละ <laughs> ก่อนจะทำหนูก็ดูเคสแบบว่าเคสที่มัน
อืม
แบบ
พังๆเราต้องไปดูพังๆทำไมฮะ
ใช่เคสพังมาด้วยอะไรอย่างงี้ ตอนกลัวไงพี่พี่เขาแบบมีคนบอกมาว่าเฮ้ยระวังทำมาแล้วมันไม่เข้ากับตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ย
พอไปเจอคนนั้นตอนเนี้ยเราเขาว่ายังไง
<laughs> เขาบอกอยากทำมั่ง <laughs> เขาบอกอยากทำมั่ง
เปลี่ยนไปเลยเนาะ
ใช่ มันดูตาหวานขึ้นนะพี่ตาดูโตขึ้นมาหน่อย ปกติแบบตาตีมาก <laughs>
พูดถึงการ follow up ของที่นี่ดีกว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่าตอนมาทำแผลนะคะ หลังจากทำเสร็จก็จะมีนัดทุกวัน แล้วก็มีวันเว้นวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการแบบฉีดยาลดบวม ประคบเย็น อบแสง แล้วก็ทายา
เสียค่าบริการเพิ่มไหม
ไม่เสียค่ะ ตอนหนูมารู้สึกถามพี่เขาแล้วว่าเพิ่มไหมพี่จบเลยไหม เพราะหนูแบบงบน้อยนะหนูเพิ่งเรียนจบอะไรอย่างงี้ เขาบอกจบเลย แล้วก็จบจริงๆ
ค่ายามีไหม
ไม่มีเลยค่ะ เขาก็ให้มาปกติเลย สองเดือนถัดมาก็ยังให้ปกตินะ <laughs> ใช่ทุกอย่างจบในราคานั้นเลยค่ะ
ก็คือฟรี
คนที่คิดจะทำศัลยกรรม อย่างหนูก็ศัลยกรรมครั้งแรก ตอนแรกก็ระระแวงอยู่เหมือนกันนะคะว่ามันจะดีไหม แต่พอทำออกมาถ้าทำแล้วสวยก็ทำเถอะพี่ <laughs> มันดีขึ้นเยอะค่ะเชื่อหนู <laughs> ไม่เจ็บหรอกเขาฉีดยาชา หลังทำยาชาหมดก็ไม่เจ็บอะไรเลย เพราะแบบมันแค่รู้สึกตึงๆ เหมือนแบบมีอะไรเหมือนสกอตเทปแปะเราอยู่แค่นั้นแหละพี่ <laughs> ค่ะ ถ้าใครคิดจะทำตาสองชั้น หนูก็แนะนำที่นี่นะ เพราะหมอทำสวย แล้วก็พนักงานบริการดี มีการติดตามผลของตาเราเรื่อยๆ แล้วแถมยังมีประกันตั้งหนึ่งปี